เยอะมากแถวนั้นน่ะ
แต่ก่อนที่จะมาดื่มแม่มดเนี่ยค่ะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือเข้าห้องน้ำแล้วขามันชา ชาเสร็จปุ๊บแล้วข้อเท้ามันพลิก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
พลิกเสร็จแล้วก็เนี่ยบวมบวมแล้วเดินไม่ได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ได้สั่งชุด900อะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กับครูอะไรนะครูแอ๋ว
คุณเป็น
อ๋อครูแอ๋ว
ครูแอ๋วจ้ะก็ได้มาทานประมาณ3วันแล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยเท้าที่บวมเนี่ยสามารถเดินได้แล้วแล้วก็มันเบาลงมากเลยค่ะ จากที่ปวดก็สามารถที่จะเดินได้เป็นปกติแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังใส่รองเท้าไม่ได้อะค่ะ
ไปซ่อมแซมเส้นเอ็นไงพี่อ้อ
อืม
ตอบโจทย์ไปซ่อมแซมเส้นเอ็นไง
ค่ะ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยคือดื่มผสมกับกาแฟกับโกโก้อะค่ะ
ทำให้ ถูกต้อง
ค่ะค่ะ
อ่า
เพราะโกโก้จะช่วยได้
ผสมกันแล้วมันจะอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่อ้อยัง
กล่องเดียวก็เห็นผลนะ
ถ้าพี่อ้อยังมีอาการเป็นอยู่แจงแนะนำดื่ม3เวลาเลยนะมันจะได้หาย
อ๋อ
อ่าเออ
3 เวลานี่คืออะไรบ้างคะ3เวลา
3เวลาก็เช้ากลางวันเย็นไง
เช้ากลางวันเย็น
อ๋อไม่คือโกโก้หรือว่ากาแฟหรือว่าทุกอย่าง
ใช้ผสมกันเลย
อ๋อ
มัน สารสกัด33ชนิดเลยพี่อ้อเออ
อ๋อ
เอาบวกกัน
แต่ว่าไฟเบอร์นี่แค่มื้อละครั้งใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ก่อนอาหาร
ไฟเบอร์นะถ้าเกิดว่าพี่อ้อออกไปไหนเนี่ยมันจะไม่สะดวกมันทำให้พี่อ้อ
อ๋อ
แต่ไม่มีอาการปวดบิดนะคะไม่มีอาการปวดบิดไม่มีอาการปวดท้องไม่มีอาการปวดบิดแต่ว่า ตอนเนี้ยพี่อ้อน่ะเส้นเอ็นของพี่อ้อน่ะมีปัญหาก็คือพลิกนะคะข้อเท้าพลิกอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยากตอบโจทย์ได้ไวน่ะแจงแนะนำเลย3เวลาจะได้รู้ว่าอาการที่ข้อเท้าพลิกน่ะเป็นยังไงพี่อ้อจะได้มาส่งต่อได้ไงนะคะ
ค่ะ ได้เพราะว่าพ่อให้กินยายอกอะไรนะ
แก้ย่อ
ยา ยาคลายเส้นน่ะค่ะ
แก้ปวดลด
วันแรกไม่ กินเข้าไปแล้วแบบวันต่อมาบอกไม่กินแล้ว เพราะว่าคนที่ไม่ชอบกินยาเคมียาของหมอเนาะ แต่เป็นคนที่รักษาสุขภาพในเรื่องของอาหารเสริมอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยมาเจอตัวนี้ก็เลยลองซื้อมาดื่มดู
อ่า
ถามว่าตอบโจทย์ไหมก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเราถ้าลงคลิปเนี่ย
ด้วยนะ
ค่ะลงคลิปไปประมาณวันแรกเพื่อนก็ทักมาแล้ว
ตาด้วย
นึก
อยากจะทานด้วยอยากจะชิมด้วย
ค้าง
ไฟลุกเลยพี่อ้อ
แล้วก็ตอนนี้ทักกันเป็นเพื่อนเป็นไลน์แล้วเขาจะสนใจจะซื้อ3กล่องที่เราโชว์อะนะคะ
ชวนมาอยู่ด้วยเลยพี่อ้อชวนมาอยู่ด้วย
อะไรนะคะ
ชวนมาอยู่ด้วยเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้เขาสนใจที่จะมาร่วมธุรกิจด้วยแต่ว่าเขาขอรอปัจจัยนิดนึงประมาณสิ้นเดือนเขาบอกขอซื้อสิ้นเดือน
ชวน ใช่ อ่านะคะได้
ซื้อ3 กล่องเลย